รอบสองแล้วครับกับอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า
เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมากางเต็นท์กันที่ภูหินร่องกล้านะคะ เป็นรอบที่สองของเรานะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนะคะ ประมาณเที่ยงครึ่ง อุณหภูมิจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศานะคะ หนาวมากเลยนะคะ
เย็นๆเนาะ
ใช่ เย็นๆ แต่ว่าแดดก็จ้านะ ขออนุญาตใส่แว่นนะคะ เพราะว่าแดดจ้าแล้วตามันหยี แต่ว่าถ้าอยู่ในร่มแบบนี้คือหนาวนะ ไม่ใช่แค่เย็นนะ หนาวเลยแหละ
หนาวเลย
ไม่อยากจะคิดเลยว่าในลานจะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าวันนี้วันขนาดวันธรรมดานะคะ ก็คือ
คนมาเยอะ
คนเยอะ
คนเยอะ
รถจอดเต็มเลย
วันที่เรามาเป็นช่วงที่หนาวแบบพีคๆเลยเนาะ
อือฮึ
วันที่เจ็ดวันที่แปดนะครับ
ใช่ เรานอนคืนนึงเนาะ
มกราคม อืม
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับ
สำหรับใครที่มาครั้งแรกหรือว่ายังไม่เคยมานะครับ ก็เข้าอุทยานมาแล้ว ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเอาไว้แบบสแตมป์พาสปอร์ต แล้วก็จ่ายค่ากางเต็นท์นะครับก็คืนละ
ใช่
สามสิบ บาทต่อคนเหมือนเดิม
อือฮึ อือฮึ
อยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราก็จะขี่รถเข้าไปตรงลานกางเต็นท์อีกทีหนึ่ง
ต้องลงไปตรงนู้นเนาะ
ใช่
เข้าไปตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นลานกางเต็นท์ แต่ว่ามารอบนี้ร้านกาแฟก็ไม่เปิดอีกแหละ
สำหรับ
หรือว่าเขาปิดไปแล้ว
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
<laughs>
ตรงนี้ก็มีเป็นที่จอดรถเนาะอืม
อืม
เผื่อใครที่อยากจะเดินไปดู ก็โอเค เดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กันก่อนแล้วกันเนาะ โอเค
เดี๋ยวจะไม่มีที่ลง พอขับรถเข้ามาก็จะเป็นเขตของลานกางเต็นท์แล้วนะคะ โอ้
โอ้โหเต็นท์อุทยานเต็มเลย
เต็นท์อุทยานเยอะเลย เรามารอบก่อนไม่เห็นมีเลยเนาะ
เขา เขายังไม่กาง ก็
มันยังไม่ถึงฤดูใช่ไหม
อืม ก็พอก็พอมีคนเนาะ
ว้า ว คนเยอะ
แต่ก็มีที่ลงอยู่วันธรรมดา
นะ
แกะไว้ชีสไปกางเลย
โอเค เรามาถึงลานกางเต็นท์แล้วนะคะ พอมาถึงสามแยกตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นฝั่งขวามือค่ะ ก็จะเป็นร้านค้าร้านอาหารเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นอ่าทาง
ไปบ้านพักแล้วก็ไปลานกางเต็นท์
ใช่ ใช
ตร่งนี้นะครับรถก็คือมาถึงเนี่ยเขาจะให้ตรงไปเลยนะครับเขาห้ามเลี้ยวขวา
ทางเลี้ยวขวา
เป็นการขับแบบขับวนนะครับ นี่เราก็ตรงลงไปเลยสำหรับคนที่อยากจะเลือกสถานที่ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่เต็นท์อุทยาน
มีเต็นท์อุทยานกางไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนใครที่เอาเต็นท์มาเองนะคะ เราก็สามารถขับรถวนลงไปตรงนี้ วนดูก่อนก็ได้ วนรอบนี้เลย
ใช่
โอ้
พี่พี่ biker
วันนี้เรามาเป็นวันธรรมดาเนาะ
ไป ใช่วันธรรมดาแต่ว่ามันเป็นช่วงช่วง peak เนาะช่วง
ใช่
high season
สั้นใช่คนเยอะ
คนเยอะมากครับ
แล้วก็อากาศดีมากหนาว ตอนนี้สี่โมงสี่สิบก็ยังหนาวอยู่นะคะ
ประมาณยี่สิบองศา
ใช่
มีลมผ่านเบาๆแบบอย่างเย็นเลย
ใช่
ไปเราค่อยๆเดินไป
เต็นท์อุทยานเยอะมาก
น่าจะวันเสาร์วันอาทิตย์หรือว่าวันนักขัตเนี่ยคนน่าจะเต็มเนาะ
คือรถเท่อะ
<laughs>
ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นบ้านพัก บ้านพักที่นี่ก็เยอะเนาะ
ใช่เป็นโซนบ้านพัก
มีตรงนี้แล้วก็ตรงสุดนู่นก็มีนะ
ใช่
แล้วก็ที่นี่นะคะเขาก็จะมีลานจอดรถสำหรับบ้านพักไว้ให้นะคะ
โดยเฉพาะเลย
ใช่ ขนาดวันธรรมดาแบบเนี้ย คนก็ยังเยอะเนาะ
อืม อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูที่ชาร์จไฟหน่อย
อ่ะ
อุ๊ยอุ๊ยรถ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 ตรงนี้จะเป็นบ้านสำหรับชาร์จไฟนะครับก็แน่นอนอุทยานแห่งชาติเป็นเขตปลอดสุราเนาะห้ามดื่มแอลกอฮอล์
ขึ้นไหม
นี่ก็เป็นที่ชาร์จไฟ
ชาร์จไฟชั่วคราว
นี่ครับจุดชาร์จชั่วคราวสวัสดีครับ
ขออนุญาตนะคะ <laughs> ก็เยอะอยู่นะคะจุดชาร์จไฟเยอะ
ใช่ จุดชาร์จไฟเยอะเลย ไม่เสียตังค์นะครับตรงนี้ ไม่เสียตังค์แต่ว่าบางที่เสียตังค์เนาะที่เราไป
ใช่ใช่บาง
ทุ่งแสลงหลวง
บางที่ก็เสียตังค์นิดหน่อย แล้วก็นอกจากจุดนี้ที่ชาร์จไฟได้ก็จะมีร้านค้าร้านอาหารตรงข้างบนนู้นนะคะ เราก็สามารถที่จะไปขอชาร์จได้ตอนที่เราไปทานข้าวอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วก็ที่นี่นะคะ เท่าที่เห็นก็จะมีห้องน้ำสามจุดนะคะ มีจุดนี้จุดตรงกลางแล้วก็จุดด้านล่างตรงโน้นนะคะ
อือฮึ
ไปดูห้องน้ำก่อนไหม
อ่าฮะ
มีน้ำอุ่นไหมนะ
ไปไปดูของผู้ชายก็ได้
ผู้ชายใช่ไหมมีอ่างล้างมือ
บอกเลยว่าน้ำเนี่ย อย่างแข็งนะครับ
น้ำอย่างแข็งเลยเหรอ
อย่างแข็งอ่ะ
น้ำอย่างเย็น
ไม่ใช่เป็นน้ำแข็งไง
อ้าวเหรอ
เออ มีไหม
อ๋ออันนี้เป็นห้องสุขา
ห้องสุขา
ใช่ค่ะก็จะมีเป็นชักโครกแล้วก็แบบนั่งยองด้วยห้องอาบน้ำอยู่ตรงไหนอะ
นี่ไงห้องอาบน้ำก็น่าจะอยู่ด้วยกันนี่แหละเอม
ฝั่งนั้นเหรอ อ๋อ
อันนี้ของผู้หญิง ของผู้หญิง
เดี๋ยวนะขอไปดูของผู้หญิงก่อนว่ามีน้ำอุ่นหรือเปล่า
อ่าฮะ
น้ำเย็น <laughs> ไม่กล้าอาบน้ำเลย
นะสุด
อ๋อ
อ๋อ
แต่ก็เข้าคิวหน่อย
ใช่ไหมคะ
น้ำอุ่นมีเฉพาะที่เนาะ
ใช่แสดงว่าน้ำอุ่นมีแค่ด้านล่างตรงนู้นอันนี้เป็นแค่ห้องน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำธรรมดา
อ๋อ อืมอืมอืม วันนี้คนเยอะคิวเยอะ
คนเยอะ
รอคิวหน่อย
ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะคะ
ลานจอดรถ
ใช
นี่ก็จอดได้เยอะเลยครับ
่
คนที่อยากจอดตรงนี้ก็ได้เนาะแล้วก็อยากจะลงจอดตรงนี้ก็ได้นะครับ
อืม
เจ้าหน้าที่เขาไม่ได้ว่า แต่ว่าห้ามมาจอดฝั่งที่เป็นที่กางเต็นท์ตรงนี้ครับ ฝั่งที่เป็นที่กั้นตรงนี้เนาะเจ้าหน้าที่เขาไม่ให้จอด
ใช่ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเต็นท์กระโจมที่กางไว้ให้สำหรับลูกค้าเหมือนกันนะคะเป็นของทางอุทยานนะตัวสีขาวๆเนี่ยค่ะ
วิวดีมาก
อืม
แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็น
ตรงไหน
ชิงช้า
อ่าใช่มีชิงช้าให้นั่งเล่นนั่งถ่ายรูป
อ่า กับวิว
ต้นสน
ต้นสน ต้นสนต้นนี้ที่เป็นจุดเด่นของเขา ไฮไลท์ แล้ว
ถ้ายืนถ้ายืนอยู่ตรงนี้เนาะเราก็จะมาทำเป็นนั่งชิงช้าตรงนี้ก็จะได้วิวต้นสน
ใช่ โอเค แล้วก็จะมีที่เพิ่งไอ้นี่ที่เพิ่งเห็นกันเนาะก็คือ
รอยเท้าไดโนเสาร์ใช่ไหม
จุด ชม ใช่รอยเท้าไดโนเสาร์จะอยู่ตรงนู้น ตรงนี้ก็จะเป็นจุดดูรอยตีนไดโนเสาร์นะครับ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านี่ครับจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ห้ามเหยียบย่ำบริเวณนี้ จะดูรู้เรื่องไหมล่ะเนี่ย อ๋อ เป็นเหมือนรอย รอยจางๆครับ ก็มองไม่ออก อ๋อ นี่นี่นี่ตรงนี้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ เป็นรอย เป็นเหมือนรอยเท้า เดี๋ยวมาดูตรงนี้สิ ตรงนี้น่าจะทำไว้ชัดเจนมากกว่า ก็จะมีหนึ่งจุด สองจุด สามจุด ดูสิ เออ ตรงนี้เนี่ยวงไว้ให้เห็นเลยว่านี่นะ ห้ามเหยียบย่ำบริเวณนี้ อ๋อ นี่ไงครับ เป็นรอยแบบนี้เลย เหมือนรอยไก่ <laughs> เป็นแง่ง เป็นแง่ง เป็นแง่งไป อ๋อ นี่นี่เดินไปนี่ พึบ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  แล้วก็ลงไปนู่นเลย ไม่รู้หายไปไหนละ แล้วก็ไปโผล่ตรงนู้นอีกทีหนึ่ง ก็ประมาณนี้ รอยตีนไดโนเสาร์ครับทุกคน นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ อยู่ห่างจากจุดกลางเต็นท์ก็ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตรครับ เดินมาดูได้ เดินมาดูได้ ใครพาเด็กมาก็พาเด็กๆน้องๆมาดูได้เนาะ ขนาดผู้ใหญ่ก็ยังอยากดูเลยว่ามันเป็นยังไงบ้าง รอยเท้าไดโนเสาร์เนี่ย ระวังลื่นด้วยนะครับ ถ้ามาหน้าฝน ถ้าปกติก็ไม่ลื่น วันที่ผมมาเนี่ยเป็นช่วงต้นเดือนมกราปีหกแปดนะครับ ก็คือโอ้โหอากาศดีมาก อยู่ในร่มนะ ยี่สิบสอง องศาครับ ลมนี่เย็นสบายเลย ตอนกลางคืนน่าจะหนาวน่าดู ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
มีรถบ้านมีคาแคมป์เยอะเลยนะ
อืม นี่ ก็มาจอดตรงนี้ ตรงนั้นก็จะเป็นรถบ้าน รถตู้บ้าน
ใช่ บรรยากาศดีมาก อากาศดี อุณหภูมิยี่สิบต้นๆนะ
อ่าฮะ ใช่
เนี่ย ถ้าอยู่ตรงเนี้ยโดนแดดอ่ะ มันก็จะพออยู่ได้นะ อุ่นๆ ถ้าเข้าไปในลานในร่มนะคะ ก็จะรู้สึกหนาวเพราะว่าแดดมันไม่ถึง
เดี๋ยวเราไปดูจุดที่เรากางหน่อยเนาะ
อ่ะฮะของเรามาถึงได้จุดที่เหมาะเจาะเลย อยู่ใกล้ม้าหินอ่อน
นี่ เราก็กางตรงนี้ มีลมเย็นสบายแล้วก็อากาศก็เย็นเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว สบายเลย
ลักษณะพื้นที่ภายในลานใต้ต้นสนเนี่ยค่ะ เขาก็จะเป็นพื้นต่างระดับกันเนาะ
อือฮึ
ก็ต้องเลือกดูดีๆนะคะ มันอาจจะไม่ได้แบบ
เรียบเลย
เรียบมากใช่ แต่มันก็กางได้ เราก็เลือกเลือกหาเอาเนาะเนี่ยมันเป็นเหมือนคล้ายๆแบบขั้นบันไดอะ
กางได้ครับ ใช่
แล้วก็เอ่อจุดที่เรากางมันมันก็เอียงเอียงนิดนึงนะ แต่ก็ไม่เยอะ
เอียงนิดนึงแต่ว่าก็ได้อยู่
อือฮึถ้าเข้ามาภายในลานแบบเนี้ยคืออากาศเย็นมาก
เย็นมาก
เพราะว่ามันไม่โดนแดด คนเยอะ ก็ ก็จะมีคนมาเรื่อยๆเนาะ
อืม
ตั้งแต่เรามาถึงเรามาถึงประมาณเที่ยงปะ เรามาถึงประมาณเที่ยง
ใช่
จากที่เรามาถึงก็มีคนขับรถวนดูเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เข้ามา
มีนักท่องเที่ยวมาแบบเติมเรื่อยๆเลย นี่คือวันธรรมดานะเขาก็น่าจะอยากจะมาสัมผัสอากาศหนาวเหมือนเราอะเนาะ
อืม ใช่ใช่โอเคมากๆ
อือฮึ
บางคนมาเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะก็น่าสนุกดีเนาะ
ใช่
อันนั้นก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ เห็นไหมเนาะนู่นนะคะ
เป็นห้องน้ำ
เป็นห้องน้ำอีกจุดหนึ่งที่บอกว่ามีน้ำอุ่น มีห้องเดียว
ใช่ ต้องรอคิว
แล้วก็ใครจะอาบก็ต้องรีบไปอาบเพราะว่า
<laughs> เออ
ขนาดเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมาคือน้ำเย็นมาก
ตรงนี้ก็จะเป็นลานด้านบนนะครับ ใกล้ๆกับร้านค้าสวัสดิการ มีอาหารตามสั่งหมูจุ่มหมูกระทะครับ มีบริการให้เช่าผ้าห่มกระติกน้ำแข็งเตาปิ้งย่าง ก็มีเนี่ยครับ อาหารเยอะเลย มีปลากระป๋อง มีน้ำอัดลมนะครับ มีทุ่งทิชชู่ ตรงนี้ จ่ายตังค์หน่อยครับ ครับผม ครับ ได้เรียบร้อยแล้วครับ น้ำอัดลม อากาศคือดีมากครับ เย็นมาก เย็นสบายเลย ช่วงประมาณธันวามกราอย่างเงี้ยครับ สุดที่สุดของที่สุดเลยสำหรับคนที่ชอบอากาศเย็นๆหนาวๆ แนะนำมานะครับสักครั้งหนึ่งสำหรับภูหินร่องกล้า ในครั้งนี้เราก็มาเป็นครั้งที่สองแล้ว ประทับใจครับ ผมว่าน่าจะต้องมีมาอีกแน่นอนแหละ เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยเรามาประทับตาอุทยานเนาะ เพราะว่าครั้งก่อนเราไม่ได้ประทับ เรายังไม่มี เรายังไม่ได้ซื้อ
ลานกางเต็นท์ก็มีประมาณนี้แหละ ใต้ต้นสน
ใช่
แล้วก็ริมริมถนนเนี่ยก็จะเป็นที่นิยมนิดนึง
ใช่
เพราะว่ามันมันโล่งเนาะ
มันโล่งแล้วมันขนของเข้าง่ายด้วย
มันเห็นวิวโล่งๆ ใช่ใช่ มันขนของง่าย แล้วก็มันอยู่ใกล้จุดทิ้งขยะ จุดล้างจาน ใกล้ห้องน้ำนะคะ ก็ถือว่าสะดวกสบายค่ะ แล้วก็ลานลานใหญ่ ก็เอ่อสามารถที่จะจุนักท่องเที่ยวได้เยอะนะคะ ลานจอดรถก็เยอะแยะเลย
เยอะ
แต่ถ้าเป็นวันวันหยุดวันนักขัตฤกษ์วันช่วงเทศกาลอะไรเงี้ยก็น่าจะแออัดนิดนึงเนาะ
อืม
ก็อย่างว่าแหละมันเป็นที่นิยมอะเนาะมันอากาศดีอะใครๆก็อยากมา
ใช่ เออเราก็ยังอยากมาเลยเนาะ
ใช่ รอบที่แล้วที่เรามาเดือนอะไรนะ
เดือนพฤษภา
พฤษภาขนาดเป็นหน้าร้อนเนาะ
อันนั้นฝนแรก
อืม
ก็ยังอ่ะก็ยังโอเคเลยอากาศดีเลย
หนาว ก็ยังหนาว โอ้ยเท่มาก ชอบจัง
<laughs>
ก็โอเคเนาะ
ประมาณนี้
ประมาณนี้เดี๋ยวเราทำอะไรกินกันแล้วก็รีบไปอาบน้ำเพราะว่ามันหนาว
ใช่ หนาวเย็นมาก
หนาวไม่ไหว
<laughs>
<laughs>
โอเค
โอเคค่ะ
ลาไปแล้ว
สำหรับทริปนี้ก็แค่นี้ก่อนทริปหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะ
ประมาณนี้ อันนี้คือทริปแรกของปี
<laughs> ใช่ทริปแรกของปีทริปแรกหนาวแรกของปี
ของเรา
สองพันยี่สิบห้า ที่ภูหินร่องกล้านะคะ โอเค
ลาไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย